เกิดอิหยังขึ้นครับพี่น้อง บอสนุโพสต์เดือดครับ เป็นการแคปเหมือนจะเป็นคอมเมนต์นะครับพี่น้อง เป็นการแคปคอมเมนต์แล้วก็เอามาโพสต์ มีหลายๆข้อถึงสี่ข้อด้วยกันนะ ข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งก็คือ น้องคงเป็นส่วนเกิน ใส่ question mark นะครับ แล้วก็บอกว่าใครคือส่วนเกิน คิดลบมากไปนะแม่ อืม คุณ อ๋อนะคิดลบมากไปนะแม่คุณ ทุกคนที่นี่รักน้องมาจากใจของทุกคน อ่า ข้อสองนะครับ ข้อสองก็คือ เป็นห่วงน้องมาก อ่า เป็นห่วงน้องมาก บอสก็ได้อธิบายนะบอกว่า อ๊ะอายไปโรงเรียนใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไปครับ อย่ามโน ว่ามีใครทำร้ายมันตลก อืม ข้อสามนะครับผม ข้อสามบอกว่า น้องมาเป็นพลังให้พ่อ แล้วก็ใส่ question mark นะครับ แล้วก็คือมีคำอธิบายบอกว่าใช่จ้า น้องมาเป็นพลังบวกให้พ่อ แต่เจ้านั่นนะ เป็นพลังลบทำลายอาอาย อ่า ข้อสี่นะครับ คำว่าความรู้สึกส่วนตัว แต่แสดงความเห็นออกมาให้คนรู้ เพื่อทำร้ายคนใน เพื่อทำร้ายคนอื่นในกลุ่ม อ่า เห็นแก่ตัวในทางลบ โอ้ยเนาะ สรุป คุณไม่ได้รักน้องจริง คุณทำร้ายน้องด้วยการสร้างเรื่อง เพื่อให้คนเบื่อ แล้วลบออกจาก แล้วลบน้องออกจาก แล้วลบจากชีวิตน้องไป คนประเภทนี้ควรอยู่คนเดียว ลูกหลานให้ความอบอุ่นด้วยนะ จะได้ไม่แก่ จืดๆๆๆแบบไร้ประโยชน์ สงสารอาอายนะ หน่อยอะ รักอาอาย แต่สร้างนกแบบนี้ตี อ่า บอสหนูพอดีโพสนะครับ แล้วก็มีการแคป เป็นการแคปเหมือนเป็น น่าจะเป็นคอมเมนต์เนาะ คอมเมนต์จากแฟนคลับก็บอกว่า เอาคอมเมนต์แรกนะ คอมเมนต์นี้นะ คอมเมนต์นี้บอกว่า ขอโทษ ขอโทษแม่ ขอโทษแม่แม่ด้วยนะคะ ถ้าไม่ถูกใจ เป็นความรู้สึกส่วนตัว ไม่ดราม่าด้วยจ้า ไม่ดราม่าด้วยค่ะ จากภาพที่เห็นน้องเหมือนเป็นส่วนเกินยังไงไม่รู้ อ่า อันนี้คือคอมเมนต์นี้นะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ที่บอสนูแคปมาคือคอมเมนต์นี้บอกว่า ที่ติดตามทุกวันก็เพราะรักลูกสาวเป็นห่วงมาก อ่า คอมเมนต์ต่อมานะครับ คอมเมนต์นี้นะครับ บอกว่า จิตใจคนเป็นเด็ก มีความ จิตใจคนเป็นเด็กมีความสามารถแทนที่จะสนับ จะสนับสนุนบ้าง อืม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า น้องมาเป็นพลังบวกให้พ่อจ๋า มากๆแทนจะรักน้องบ้าง นี่ล่ะพี่น้องครับ เพิ่นก็เลยได้แคปมาเนาะ เพิ่นก็เลยเอามาอธิบาย สามข้อ สี่ข้อ อ่า แล้วล่าสุดนะ ผมก็ได้เห็นทางบอสนกกำลังไลฟ์สดพอดี เดี๋ยวบอกถึงน้องอาอาย แล้วผมจะพาไปฟังนะครับผม บอสนกพงศกรกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ ได้พูดถึงน้องอาอายแบบนี้
อืมมัน
อ่ะ ผมจะพาไปฟัง
มันบางเที่ยมันมันย้อนแย้งหรอกครับบางเที่ยมันบ่เป็นตา
ขออนุญาตคลิปนะครับจาก ขออนุญาตคลิปจากบอสนกน้ำนะครับผม
มันบ่เป็นตาคือ เจ้าของให้ลูกหลานจะเป้งเป้งอยู่นี่บ่เตะมันใส่แก่ฝาปกติว่าลูกว่าหลานเจ้าของบอกยากอย่าหัวไปเลยอันนี้เขาให้ลูกเนี่ยเขาบอกลูกเนี่ยออกสื่อออกอย่างเพราะเราเป็นคนอยู่ในพื้นที่สื่อเขาเป็นคนของสังคมเขาเป็นคนของสาธารณะเราไลฟ์สดเราอะไรบางเทียบ่ด่าใส่ซื่อบ่บอกใส่ซื่อ
นี่นะครับ
กะว่าบ่บอกบ่สอนลูกหลานลูกเต้าบางทีบางทีเขาเว้านี่คำว่าเขาเว้าเกินไปเด็กอ่อนไหวให้โอ้ยมาสูนแต่น้องมัน
บอสเพิ่นก็สิเหลือใจพี่น้องครับ
มันจะขวางอยู่ละอยู่บ้านว่าสันแสหวายหมูดลูกลงว่าสันนี่ละเรียกมาบ่อยฟังครับว่าบางเทียคือเฮ้ยอาอาก็คนทั่วทั่วไปพ่อก็คนทั่วไปครับลูกผิดจะต้องด่าลูกว่าไม่ลูกผิดไม่ได้ถึงไปย่องลูกว่าโอ้ลูกที่สุดลูกไปเล่นน้ำไปยังคือด่าเอาก็เป็นห่วงแหม่ลูกไปเล่นน้ำเขาจะเขาก็สบายถ้าจะเขาตกน้ำตายเขาเป็นอะไรไปนี่เขาก็คิดเพื่อไปเป็นบ่นี่แหละเขาเรียกว่าความฮักไม่ใช่การแบบลูกเก่งต้องยองยอยกลูกว่าหิงหิงอย่างลูกว่าเป็นพระพุทธรูปนั่นละนกได้มาจมไหลสดจมนี่แหละอย่าลืมขอบกลุ่มด้วยครับมือมีกลุ่มปิด
เรื่องของกลุ่มนะครับพี่น้องครับ
กลุ่มปิดลูกชาวนาไหลโชคก็เลยบอกให้ฟังครับว่าบางเทื่อพี่น้องก็อย่าลำเสียนหลายคือบางเทื่อคือแบบมันเหมือนผมเลี้ยงลูกว่าเป็นมันคือจังผมดูแลลูกหน่อยคือจังอย่างนี้สิมันรู้สึกกะดีไปอ้างเห็นนี่เอาเราเพิ่งรู้ได้จังไหนว่ากูดูแลลูกจังไหนสินะครับเขารู้สึกไหมแล้วจะรู้จังไหนว่าลูกข่อยอยู่น้ำกันแบบไหนข้าว่าลูกเนี่ยมันบ่เป็นยังไงดิการมีลูกนี่ผมถึงรู้ให้ว่ามันบ่ง่ายบางเทียเสียความรู้สึกบอกเขาว่าฟังนี่นอนไห้ผู้ดิ
ครับ อืม
เราเป็นหยังผมจังสิสอนลูกให้เป็นตานังเอกครับว่ามีว่ามีประโยชน์ครับลูกต้องเป็นลูกน้องด้วยต้องรู้ด้วยว่าแม่แม่กว่าจะมีวันนี้พี่ๆกว่าจะมานี้แพ้วธิดาก็สิประสบความสำเร็จป่านนี้พี่เขาต้องเหนื่อยขนาดไหนเขาต้องใช้ชีวิตแบบไหนลูกต้องรู้ว่าแม่นที่มาเอาใจแอ้ยังแต่อ้าวเนาะมาสูนใช่เนาะว่าอะไรมาแล้วจบกันอีกแล้วแล้วมาแล้วทั้งอายทั้งน้องทางผมว่า
ครับ อ่า เลิกโรงเรียนแล
ขึ้น้รถขึ้นลูกขึ้นรถ
ว
ไปกิน เค เอฟ ซี แม่เราในกลุ่มราคาวอถูกจ้าวอถูกแล้วจ้าพ่อ แมน คือบางเทีย บางเทียพี่น้องอย่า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 อินหลายอย่า อย่าแบบว่า ว่าว่าง่ายซะฮักอาอาย เป็นแฟนคลับอาอายฮักฮักอาอายหลายก็ลูกก็เต่าเจ้าของ ยี่ดีดีพี่น้อง ใจเย็นๆครับพ่อเข้าใจพ่อ โอ้ยนอนลูกข่อยกันเลยสุด
<chuckles>
บอกก็อยากอยากบอกว่าขาว่างแน่จากหน่อยหนึ่งคือ
ครับ
ก่อนที่เราจะบอกคนอื่นนะ เราเราเราดีเราดีพอหรือยัง ลูกเต่ายังยังดีพ่อไป หากลูกหากหลานเจ้าของเลยดีพ่อไป เข้าใจลูกเข้าใจหลานเจ้าของเลยดีพ่อไปก่อนที่สิมาแบบว่าแสดงความคิดเห็นกับ กับหมองนี้จังสินะครับผมนี่บอกเลยว่า คือจังอาอาย อาอายไปที่ว่าพ่อที่ว่าพ่อเบาที่ว่าพ่อได้อย่างนี้สิอันนี้คือเรื่องจริงนะครับไม่ใช่คอนเทนต์ผมบอกเลยว่ามันบ่เป็นคอนเทนต์ผมบอกผมบอกผมสอนนั่งนี่ บางเทียจนว่านั่งแบบว่า หนูจะเอาหูหนีผู้ดิ <laughs> ใช่ไหมลูก
<chuckles>
ใช่ไหม พ่อจม บางทีพ่อจมนี่จนแบบว่าบางทีเข้าใจเขาไปเขาเป็นเด็กหน่อย เขาก็เคยเป็นเด็กหน่อยเนาะแม่จมแล้วแรงหนีเราว่าอยากฟังอย่างอย่างคือเนี่ยครับน้องอยากบอกพี่น้องว่า มันยากยากครับ การที่เลี้ยงลูกเนี่ยการที่มีลูก จากอีอย่างแน่คือต้องความรู้สึกเขาพร้อมความรู้สึกพอพร้อมความรู้สึก ต่างๆคือมันมันบวกกันหมดเลยครับมันเลยบ่เป็นเรื่องง่ายหรอกครับบางเทีบัดนี้มาหักลูกผมนี่มาหักน้องอาอายเป็นแฟนคลับแห้ง เอฟ ซี แห้ง ลูกอาอายเต็มเฮียนอยู่แต่ว่าลูกหลานเจ้าของบ่สนใจเลยแบบนี้ก็มันก็ไม่ได้นะครับน้องจะบอกตรงๆ
อืม ครับผม อ่ะนี่แหละครับพี่น้องอ่ะบอสนกเพิ่นก็ได้จมเนาะถึงประเด็นตรงนี้ล่ะพี่น้องที่กำลังเป็นประเด็นอยู่นี่แหละ
เพราะฉะนั้นแม่ก็ต้องเอาใจใส่ลูกเต้า เจ้าของนำด้วยครับ บ่แม่นว่าเอาใจใส่ตั้งแต่
อ่ะผู้ใดอยากฟังคลิปเต็มก็ไปฟัง
น้องอาอาย
คลิปนะครับในเพจของนกพงศกรนะครับผมผม
น้องอาอาย มีพ่อ มียา
ขอบคุณคลิปจากบอสนกด้วยนะครับผมนี่แหละพี่น้องครับ เหมือนที่บอสเว้าผมเข้าใจเด้เฮาเข้าใจคือกันว่า บางคนอินเกิน บางคนอินเกิน หรือว่าบางคนไปก้าวก่ายเพิ่นเกินไปในเรื่องของการที่เพิ่นเลี้ยงลูก แต่ละคนนะครับ แต่ละคนพ่อแม่เนี่ยเพิ่นมีวิธีการเลี้ยงลูก วิธีการดูแลลูก วิธีการแสดงความรักคือต่างกัน แต่พ่อแม่ทุกคนรักลูก หมดทุกคน อย่างบอสนกนี่ รับน้องอาอายมาเป็นลูกบุญธรรม รับน้องอาอายมา บอสนกก็ฮักน้องอาอายอยู่แล้วครับพี่น้อง นี่ล่ะ แต่ว่าวิธีการที่เพิ่นสอนลูกเพิ่นหรือว่าวิธีการที่ นี่ล่ะ หรืออาจจะมีด่าออกสื่อแหน่หยังแหน่ มันก็เป็นวิธีการสอนของเพิ่น อ่ะ เข้าใจบอสนกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะ จักอิหยัง สิไปเฮ็ดอิหยังให้ถูกใจคนทุกคนเป็นไปบ่ได้ นั่นล่ะพี่น้องครับ อ่ะ ให้กำลังใจทางบอสนกพงศกรนะครับ ให้กำลังใจน้องอาอาย ให้กำลังใจบอสนุด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ